ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official มาแล้วมาแล้วพี่น้องดูเลยครับ โอ้ยสนามครับพี่น้องนี่ครับ เวทีตั้งบริเวณนี้นะครับพี่น้องติดกับสระบึงบัวเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับพี่น้องนี่ครับพื้นที่ไม่ค่อยกว้างขวางเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับพื้นที่จำกัดครับผม ทางเข้างานก็ต้องวิ่งเลยวัดมาสักสี่ห้าร้อยเมตรครับผม รถทุกคันต้องเลี้ยวเข้านี่หมดเลยครับหน้าวัดไม่สามารถ อ่าเข้าได้นะครับผม นี่ฮะ ผม survey ต้องสองรอบสามรอบกว่าจะหาทางเข้าได้ครับพี่น้อง นี่ฮะ นี่ครับ ลานคืนนี้ครับพี่น้อง นี่ฮะ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยบ่าวสนมาแล้วมาแล้วพี่น้องนี่ฮะ มาได้มาถึงวัดสระปทุมแล้วครับผมนี่ครับ อยู่บุรีรัมย์นะครับพี่น้อง เนี่ยอำเภอบ้านใหม่ บ้านใหม่อะไรนะผมก็ลืมชื่อไปแล้วพี่อ่านชื่อยากเกินครับขอโทษขออภัยด้วยบางทีบางสิ่งบางอย่างก็ ไม่ได้อันนั้นนะพี่น้องนี่ฮะบริเวณงานบริเวณวัดครับลานครับ มีงานสี่คืนนะผมว่าผมเห็นป้ายอยู่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ บริเวณงานเราก็หาไปพี่น้องทางเข้างาน ครับ ไปครับผมพาไปชมในวัดครับ ครับ ต่อครับพี่น้องนู้ยนี่ครับผม บริเวณนะครับผมนี่คือวัดครับผม มีต้นไทรใหญ่ๆครับพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่เป็นงานประจำปีของที่นี่ครับวัดสระปทุมนะครับผม อยู่
ทั้งเฮาเฮ็ด เฮ็ดนี่ก็เปิดสั่งแนวอื่น
นี่ฮะ อยู่
เออทาง
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
บ่ถึงไอ้เครียดนะ
นะ
พระมันว่าเว้ากันได้กี่ปกตินี่ ให้ยกเนี่ยเพิ่นตั้งไว้ แล้วก็พระก็ต้องการให้ให้ยก ถ้าเขายกมันเฮ็ดถึงยังค่อยเลี้ยวไป
เนี่ย
ระเบียบประเพณีบ้านไหนมันบ่คือกันดอก
อันนี้งานคืนแรกคืนสองครับแม่
เปิดงานเมื่อวานนี่ค่ะ
อ๋อเมื่อคืนเมื่อคืนนี้มีอะไรอ่ะ
มีหมอลำซิ่ง
อ๋อ
วันนี้มี
มื้อนี้ข้อยหมอลำใหญ่จ้า
บอยสิริชัย
สาวน้อย
สาวน้อย
จ้าสาวน้อย
บอยคืนสุดท้ายหรือเปล่า
คืนสุดท้าย ใจเกินร้อย
เพิ่นบ่ทันมีคนมาดอกบ้านใด
ใช่กับบอยนั่นแหละ
จ้า บอยศิริชัยนั่นล่ะจ้า
เฮาบ่ทันมีคนมาดอกยังเว้นน่ะเว้นแต่มื้อแลง
จ้า
มื้อนี้บ่มีคนนั่นดอกเมื่อวานบ้านเฮามาหมดแล้วจับหน้าได้หมดแล้ว
จ้า
มือแรงอะผมหมอลำมามันสิคนหลาย
นั่นล่ะ
ที่อาศัย อั่นพี่น้องทางอื่น
ตอนยังเว้นบ่มีดอกเมื่อคืนนี่บ้านเฮา
เออเอาฝาก เอฟ ซีสาวน้อยนะครับ
เมื่อคืนนี่บ้านเฮามา
จ้า
คืนนี้ครับ
เกียบทั่วหน้าแล้ว
จ้าจ้า
มาอยู่ที่วัดวัดอะไรครับ
วะ
วัดสับปทุม
วัด
ตำบล
ทองหลาง
ตำบลทองหลาง
จ้ะบ้านทองหลาง
บ้านทองหลาง
บ้านทองหลางตำบลทองหลาง
จ้ะอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์
อ๋อจังหวัด
บุรีรัมย์
อ่านี่นะครับคุณพ่อคุณแม่นี่เจ้าภาพ
บุรีรัมย์จะไม่ใช่เขมรนะไม่ใช่เขมร
เจ้าภาพอันนี้อันนี้เจ้าภาพใหญ่เนาะ
ลาวแท้ค่ะ
อ่าเนาะฝากเลยครับคืนนี้พี่น้องเอ้ย
เจ้าภาพกรรมการค่ะ
อันนี้กรรมการนะครับ
ดูตรงไหนว่าเป็นคำเขต
เอ้า
ดูตรงไหนว่าเป็น
<laughs> ไม่ไม่ได้ว่าจะไม่บอกว่าเป็นคำเหมือนเลยนะ <laughs> คุณเป็นผมเป็นคนกรุงเทพอ่ะ <laughs>
ดูพวกแม่ตรงไหนว่า
ขอบครับขอบคุณครับผม <laughs>
มาตั้งเวทีดิ
อะไรฮะ มา survey ครับผม มา survey ก่อนเดี๋ยวทีมงานก็มาแล้วพอ <laughs> มา มาขายอะไรเนี่ย
นะ
มาทำอะไรเนี่ย
เนี่ย
เออ
อันนี้เปิดงานเมื่อวานนี้
มาดูแลเป็นเจ้าหน้าที่
เมื่อวานนี้เปิดงานที่นี่
อ่า
เปิดงานบุญเนี่ย
ครับเป็นงานประจำปี
บุญประจำปี
อ๋อเดือนสี่นี่นะ
ของตำบลทองหลาง
อ่า
ทำมาแล้วเจ็ดสิบแปดสิบกว่าปีแล้ว
ปาน
เออเดือนสี่
วัดสระปทุม
วัดสัพพทุม
บ้านทองหลาง
บ้านทองหลาง
อ่าตำ
อำเภอบ้านใหม่ชัยโพธิ์
ตำบลบ้านใหม่ชัยพจน์
อำเภอ
อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์
ครับ
อ่าแล้วจังหวัดบุรีรัมย์ล่ะมันเขตติดต่อ
บุรีรัมย์ พระพุทโธไทยเอามาจากกรุงเทพ
อ่ะมันมันเขตติดต่อกับ ลำไปมาศเหรอ ไอ้ปะทายเหรอ
จากนี่ไปประทายก็เขตแดนกันอย่างนี้แหละ
สิบหกกิโลเมตรอยู่
มีลำลำคลองน้ำ
เออ
ฝั่งทางนี้ บุรีรัมย์ฝั่งนั้นประทาย
เออ สิบหกกิโล
บ้านก็อยู่นี่จากนี่ไปประทายก็สิบห้าโล
สิบห้าสิบหกกิโลมันดู
จากนี่ไปสองห้องขอนแก่นก็ยี่สิบโล
อ่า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 
เขตแดนขอนแก่นหนองสองห้อง
ครับ เอ้ยเนาะพี่น้อง
ขอนแก่นก็ตรงมานี่แล้ว
ครับผมก็มานี่แหละผมออกมาทาง วาปี
ว่าปีปทุมอ่ะ
อ่าผมวิ่งมาผมมาจากร้อยเอ็ดนะ
ปีปทุมมาพาพระจักไหม
อ่าผมมาวาปีไม่มาออกวิ่งมาวาปีมาเลี้ยวขวามาออกพยัคฆ์
พยัก
พยัคฆ์เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวามา
อ่าแล้วก็มาเลี้ยวขวาเข้ามาทางหนองสองห้องแต่ไม่เลี้ยวเราไม่เลี้ยวเข้าสอง
ครับ เออ พยักไม่ไม่ต้องไปหนองสองห้อง
ไม่เราเราเลี้ยวคือมันให้เขาตัดมานี่เราไม่ได้เข้าไปอ้อมมามาทางอำเภอ
เออ
มันตัดออกมาด้านหลังนี่
เส้นนอก
อ่ามันจะวิ่งออกมาทางนี้ถ้าไปถึงนู้นมันจะอ้อมไปอีกสิบเกือบยี่สิบกิโลไง
อ่า
ถ้ามันออกมาเข้าวิ่งเข้ามาทางเส้นหนองสองห้องเนี่ยแต่เราเราไม่ได้เข้าสองสองห้องนะ
แต่ว่า มาเจียงนาเซีย
อ่าเรามาเลี้ยวซ้ายก่อนอ่า
ทางมันตัดใหม่เยอะ
อ่านั่นแหละ นี่นะที่เพียรมันพาเรามาทางนี้
อันนี้ก็ มาจากไหนอ่ะที่นี่
ผมเหรอ
เออ
ผมก็สาวหน่อยแล้ว
สาวน้อย
เมียนแล้วนู่นรถตู้จอดเขาดูข้างในนู่น
เอ อ นั่นละ
เออ ไหนขอบคุณหลายๆพอ
นี่ จะไอของล้อมลวดใช่ไหมล่ะ
บอบอผมมาเวทีเลย
เออ
ดูชุดรถตู้มาแล้ว
เออ
เนี่ยแนวหน้าของสาวหน่อย โอ้ยกว่าจะหาวิ่งทางให้
วัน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 ไหนวันวันเล่นชุมพวงอ่ะ
เออ เลยไปแล้วบ้าง
ฮะ
เลยไปแล้ว ผมมา
เลยมาแล้ว
ใช่ผมมาสเวทางให้เข้าตรงไหนตรงไหน โอ้ นี่ครับพี่น้อง คุณพ่อจะเจ้าภาพเนาะคุณแม่เจ้าภาพนะพี่น้อง คุยมักมวยม่วนมวนไปนะพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ฮะ บริเวณวัดครับพี่น้องสวยครับผม ศาลาหลังเก่าหลังใหม่ครับพี่น้องโอ้ยเนาะ อันนี้ฮะเดี๋ยวก็จะมาทำบุญนะครับพี่น้องนี่ฮะ นี่ มีรอยเทียน งานคืนนี้คืนที่สองผมจะมาทำบุญลงศพต่อชะตาชีวิต นี่คุณแม่เขาจะเก็บดอกไม้แล้ว สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
จัดดอกไม้ไว้ก่อน
เออ เนาะวัดใหญ่วัดสวยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ เมื่อวานนี้มันงานบวชนาคไง
อ๋อโบสถ์นี่โบสถ์หลังเก่าหลังใหม่ใช่ไหมคุณแม่
นี่หลังเก่า
อ๋อฮะ
อันนี้ อันนี้วิหาร
อันนี้วิหาร
จ้ะ หลัง
อ๋อ
หลังกลางนั้นมันเป็นโบสถ์
อ่าฮะแล้วหลังนู้นล่ะ
แล้วหลังโน้นมันเป็นพิพิธภัณฑ์
โอ้วัดเก่าวัดแก่แล้วครับแม่
วัดเก่าวัดแก่เลยค่ะ
กี่สิบปีแล้วครับผม
ไม่จะเป็นร้อยแล้วเลย
เขาเห็นพี่พ่อพ่อเขาบอกว่าจัดงานมาเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดปีแล้ว โอ้
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกปีแล้วจัดงานมานี่
แต่เออไอหลวงพ่อพระพุทธไทยนี่ มาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อย
ป้า
มามาแต่เราก็จัดงานมาตลอดก่อนก่อนหลวงพ่อมาเอามาก็เราก็จัดงานตลอดเนี่ย
อืม
มันก็ต้อง แปดสิบ
อืม
เก้าสิบปีได้หรือมั้ง เพราะว่าแม่ก็เจ็ดสิบสี่แล้ว
ครับผม
มันกำลังออกน้ำค้างไปบ้าง
อืม โอ้แม่ก็เจ็ดสิบสี่แล้วป๋ายังแข็งแรงอยู่เลยนะรุ่นรุ่นพ่อแหลมนี่นี่เจ็ดสิบกว่านี่ พ่อแหลมก็เจ็ดสี่เจ็ดสิบห้าเนี่ยโอ
เออ้
ยขอบคุณมากเลยคุณแม่ความรู้เนาะ
จ้ะ
เราไม่รู้นะเราคนนอกถิ่นเนาะ
จ้ะ
เราก็มากับหมอลำพี่น้องนะวันนี้มาร่วมกันทำบุญกับ เอฟ ซี สาวหน่อยมาให้กำลังใจ แล้วก็จะมีอะไรนะช่องดังอยู่ที่นี่อุ้มอิ่มข่าวกระแส
จ้ะจ้ะ
อ่าบ้านแกอยู่ที่นี่
อุ้งอิงอุ้มอิม
ผู้ใด
แต่พวกแม่เขาเรียกอุ้ม
อุ้มอิ่มจี เขาเขาในใน อุ้มอิ่มอุ้มอิ่ม
กับลูกอ่ะ
นี่ฮะ
สาวอ้อย
ยังไงก็มาเพราะว่าเขานัดกับพวก กลุ่มกลุ่มงานอุ้งอิงอยู่แล้วไง
มันบอกว่ามันมาหอดสามสี่ทุ่มหมดแล้ว
เอออันนี้ฮะ
เขาก็มาแล้วล่ะ
นี่นะครับแพรว
งานบ้านตัวเองอ่ะ
ใช่บ้าน
ต้องมาแต่เช้าเลย
เราต้องมาบุกถิ่นเขาพี่น้องแพรวเนาะ <laughs> ขอบคุณมาก
เขาไม่มาเขาไม่มาเขาไม่มาตั้งนานแล้วนี่
อืมครับผม อย่าลืมนะครับคืนนี้มาแล้วครับมามาพบกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำเปิดเงินล้านโล่พระราชทานครับผมนี่ครับนะฮะเราอยู่ที่นี่นะครับผมนี่ฮะ คืนนี้นะครับผมมาเจอกันนะครับผมบรรยากาศดีครับห้องน้ำเยอะแยะเลยครับพี่น้อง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  มีกองสอยดาวด้วยพี่น้องครับ นี่ฮะ สวยครับพี่น้อง นี่ฮะไม่มีหาร นี่ครับ ครับ ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับพี่น้อง ฝากคลิปบ่าวสนลำเพลิน Official เลยนะครับผม นี่ฮะคลิปนี้เท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีสวีดา